เคล็ดลับการปฏิบัติธรรมให้ได้ผลเร็ว โดยหลวงพ่อพุธฐานิโย อัตตานังธัมมยันติสัปปุริสา สัตตบุรุษทั้งหลายย่อมฝึกตน การที่เราจะเป็นคนดี ที่ใครๆก็รักและนับถือ ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงเริ่มต้น จากการทำตนเอง ให้ดีทั้งกายและใจ ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้มาจากสิ่งของ หรือความสำเร็จที่เรามี แต่ความสุข มาจากใจที่สงบ และความคิดที่ถูกต้อง ในพระพุทธศาสนา มีผู้ที่เป็นแบบอย่างของความดีมีคุณธรรม และปฏิบัติตามคำสอน ของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้ตัวเอง พบกับความสงบสุขในชีวิต แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างได้อีกด้วย ในคลิปนี้ ผมจะนำธรรมะ ของหลวงพ่อพุธฐานิโย มาให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ซึ่งหลวงพ่อพุธ ท่านได้ชี้ให้เห็นว่า คุณธรรมอะไรบ้างที่ทำให้เราเป็นคนดีอย่างแท้จริง ซึ่งจะช่วยให้ชีวิตของเรา มีความสุขกันมากขึ้น เรามาเริ่มต้นเรียนรู้ และเปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วยกันครับ กับคำสอนของหลวงพ่อพุธฐานิโย ในเรื่องเคล็ดลับการปฏิบัติธรรมให้ได้ผลเร็ว ซึ่งผมได้นำมาจากหนังสือ รักวงกรรมฐาน หลวงพ่อพุธท่านได้กล่าวไว้ว่า เจตนาหรือความตั้งใจของนักปฏิบัติทั้งหลาย ก็จะมุ่งตรงต่อการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สุปฏิปันโน คือเป็นผู้ที่ปฏิบัติดี คือไม่ปฏิบัติผิด อุชุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติตรง ตรงต่อมรรคผลนิพพาน ตรงต่อความพ้นทุกข์ ตรงต่อความบริสุทธิ์สะอาดแห่งจิต ไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อเพิ่มพูนกิเลส ญายปฏิปันโน ปฏิบัติอย่างมีเหตุผล ได้พิจารณาไตร่ตรองธรรมะ ที่เกิดดับอยู่กับจิต รู้เห็นเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ซึ่งเป็นพระไตรลักษณ์ มาเกิดขึ้นในจิตแล้ว ว่าสุขก็ดี ทุกข์ก็ดี เกิดขึ้นเพราะเหตุ ธรรมทั้งหลายจะเกิดขึ้นก็เพราะเหตุ จะดับไปก็เพราะเหตุ เมื่อมีความรู้เห็นชอบอย่างนี้ ปฏิบัติถูกต้องอย่างนี้ จึงได้ชื่อว่า ญายปฏิปันโน ในเมื่อผู้ปฏิบัติโดยเหตุโดยผล ยอมรับเหตุแห่งสุข เหตุแห่งทุกข์ จึงกลายเป็นผู้ปฏิบัติชอบยิ่ง เพราะจิตมุ่งตรงต่อมรรคผลนิพพาน อันเป็นความบริสุทธิ์สะอาดแห่งจิต การปฏิบัตินี้ไม่ได้มุ่งอยู่ที่อามิสสินจ้างใดๆ การปฏิบัตินี้ไม่ได้ไปเกี่ยงใคร เป็นหน้าที่ของเราที่ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เมื่อเป็นเช่นนั้นนี่อย่างไร พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ตรงนี้ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติโดยเหตุผล เพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริง ปฏิบัติชอบยิ่ง นี่เป็นคุณธรรมที่ทำให้คนเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ที่ถูกต้องและแน่นอน เมื่อเป็นผู้ปฏิบัติที่ถูกต้องแน่นอน มีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ มีปัญญาเห็นชอบ มีคุณสมบัติ แห่งความเป็นพุทธสาวกอย่างแท้จริง กลายเป็นผู้นำที่ถูกต้อง อาหุเนยโย จึงควรเป็นผู้ควรแนะนำพร่ำสอนผู้คน หรือพุทธบริษัท ปาหุเนยโย จึงสมควรเป็นผู้ให้การต้อนรับพุทธบริษัท ทักขิเนยโย จึงสมควรให้คำแนะนำพร่ำสอนที่ถูกต้อง อัญชลีกรณีโย เป็นผู้มีมือไม้อ่อน สามารถกราบไหว้ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ปู่ย่าตายาย สหธรรมิกทั้งหลาย ผู้อาวุโสทรงคุณธรรม ปราศจากทิฏฐิ ความถือตนถือตัว หรือความมีมานะกระด้าง กายก็เป็นกายอ่อน มุทุ สุภาพเรียบร้อย อ่อนโยน วาจาก็สุภาพไพเราะ ใจหรือจิตก็เป็นจิตที่มุทุ อ่อนน้อมถ่อมตน กลายเป็นผู้ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน โสวจัสตา เป็นผู้ว่านอนสอนง่าย เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ไม่มีบิดพริ้ว เชื่อว่ามีพระพุทธเจ้า มีพระธรรม มีพระสงฆ์ มีความรักในพระพุทธเจ้าอย่างมั่นคง มีความรักในพระธรรมอย่างมั่นคง มีความรักในพระสงฆ์อย่างมั่นคง มีความเคารพต่อธรรมะคำสั่งสอนอย่างแน่นอน ไม่ละเมิดล่วงเกินระเบียบสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ เป็นผู้มั่นในศีล เป็นผู้มั่นในธรรม เป็นผู้มีหิริ ความละอายบาป เป็นผู้มีโอตตัปปะ ความสู้กลัวต่อบาป เป็นผู้มีโยนิโสมนสิการ มีการทำในจิตในใจโดยอุบายที่แยบยล มีสติกำหนดจดจ้องรู้อยู่ที่อารมณ์จิตตลอดเวลา กำหนดหมายรู้ธรรมที่เกิดดับอยู่ภายในจิต สรุปข้อคิดสำคัญที่เราได้จากคำสอนในคลิปนี้นะครับ ข้อแรก การปฏิบัติธรรมเป็นหนทางสู่ความสงบ การปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ด้วยกายวาจาและใจ คือหัวใจของการพัฒนาตนเอง และนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง ข้อที่2 ทุกสิ่งเริ่มต้นจากความตั้งใจ หากเรามีเจตนาที่บริสุทธิ์ คิดดีทำดีแล้ว ไม่ว่าเราจะเป็นใคร เราก็จะสามารถทำชีวิตของตนเองให้มีคุณค่า และส่งผลให้คนรอบข้างมีความสุขได้เช่นกัน ข้อที่3 ธรรมะนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัว การมีคุณธรรม เช่นความซื่อสัตย์ อ่อนน้อมถ่อมตน และการเคารพต่อผู้อื่น สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยทันทีครับ ข้อที่ 4 ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการฝึกใจให้บริสุทธิ์ ไม่ยึดติดกับสิ่งของ หรือความต้องการที่ไม่จำเป็น และข้อที่ 5 นะครับ ใครๆก็ปฏิบัติได้ คนธรรมดาอย่างเราๆก็สามารถที่จะนำเอาหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อทำให้ตัวเองมีความสุข ถ้าหากเราปฏิบัติตัวเป็นคนดี ด้วยการมีคุณธรรม และทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ชีวิตของเราก็จะมีความสุขมากขึ้น การเริ่มต้นทำดี ทั้งคำพูด การกระทำ และใจ เป็นสิ่งที่ใครก็ทำได้ ลองมาทำกันดูครับ แล้วจะรู้ว่าชีวิตของเราจะเบาสบายขึ้น